สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดย นางสาวพรนภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่76จังหวัด421สถานีทั่วประเทศค่ะเราจะได้พบกันนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะคุณผู้ฟังคะ ปัจจุบันนี้ค่ะ มีภัยสังคมมากมายนะคะ ถ้าเราไม่ระมัดระวังก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆค่ะ ไม่เว้นแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นก็โดนหลอกเช่นกันค่ะ โดยประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหากประชาชนได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการที่เจ้าหน้าที่นั้นไม่ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารและโฉนดที่ดินให้ละเอียดแต่กลับจดทะเบียนจำนองให้ผู้จำนองซึ่งไม่ใช่เจ้าของที่ดินที่แท้จริงค่ะจนเป็นเหตุให้ผู้รับจำนองโฉนดที่ดินนั้นได้รับความเสียหายผู้รับจำนองค่ะจะสามารถฟ้องเรียกร้องชดใช้ความเสียหายจากการรับจำนองที่ดินดังกล่าวจากกรมที่ดินได้หรือไม่ค่ะวันนี้คุณณัฐภาส สถิตปิยรัตน์นะคะวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองค่ะจะมาให้คำตอบกับเราในเรื่องนี้กันนะคะสวัสดีค่ะคุณณัฐภาส
สวัสดีครับคุณเบิร์ตสวัสดีครับคุณผู้ฟัง
ค่ะคุณณัฐภาสคะเรื่องของการจดทะเบียนจำนองที่ดินนะคะมีกฎหมายหรือว่ามีมาตรการในการตรวจสอบว่าผู้จำนองเป็นเจ้าของที่ดินจริงหรือเปล่าแล้วโฉนดที่ดินนั้นนะคะเป็นของแท้ก่อนที่จะจดทะเบียนไว้อย่างไรคะ
ครับ คือในเรื่องจำนองนะฮะ
ค่ะ
การจำนองทรัพย์สินนะฮะนอกจากผู้เป็นเจ้าของในขณะนั้นแล้ว
ค่ะ
ท่านว่าใครอื่น จะจำนองหาได้ไหม
ค่ะ
นะครับฉะนั้นผู้ที่จะจำนองได้เนี่ย ต้องเป็นเจ้าของเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา
ค่ะ
705 ฮะ
อืม
ครับแล้วก็ คือในเรื่องการของการจดทะเบียนจำนองที่ดินนั้น
ค่ะ
ประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 71 วรรค 1 บัญญัติให้เจ้าพนักงานที่ดิน เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ ที่จดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะฮะ
ค่ะ
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ค่ะ
โดยที่ มาตรา 74 วรรค 1 บัญญัติว่า ในการดำเนินการจดทะเบียนสิทธิ
ค่ะ
และนิติกรรมของพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามมาตรา 71 ฮะ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ มีอำนาจสอบสวนคู่กรณี
อืม
และ เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้ถ้อยคำหรือส่งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องได้ตามความจำเป็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการไปตามควรแก่กรณี
ค่ะ
ครับแล้วก็ยังมีระเบียบกรมที่ดินว่าด้วยการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับการจำนองที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อย่างอื่น
ค่ะ
พ.ศ. 2550 ฮะ โดยในข้อ 7 กำหนดว่า ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ สอบสวนผู้จำนอง ให้ได้ความชัดเจนและ เป็นที่เชื่อได้ว่าผู้นั้นเป็นเจ้าของที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ที่ขอจดทะเบียนที่แท้จริงครับ
ค่ะแล้วในส่วนของคดีที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะมีข้อเท็จจริงอย่างไรบ้างคะ
ครับ คือคดีเรื่องนี้
ค่ะ
มีที่มาจากการที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง3นะฮะซึ่งเป็นผู้ให้กู้ ได้รับการติดต่อจากผู้กู้ฮะ
ค่ะ
โดยผู้กู้เนี่ย อ้างตัวเองว่าเป็นเจ้าของที่ดิน
ค่ะ
โดยผู้กู้ ได้นำที่ดิน มาจำนองกับผู้ฟ้องคดีทั้ง3ฮะ
ค่ะ
เพื่อเป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงิน
อืมค่ะ
ฮะจำนวน10ล้านบาท
อืม
โดยคิดดอกเบี้ยในอัตรา15%ต่อปีฮะ
ค่ะ
และให้ถือสัญญาจำนอง เป็นหลักฐานในการกู้ยืมเงินในครั้งนี้
ค่ะ
ครับโดยในการทำสัญญาจำนองที่ดินดังกล่าวนะฮะ ผู้ฟ้องคดีทั้ง3เข้าใจว่า ผู้กู้เนี่ย คือเจ้าของที่ดินตัวจริง
ค่ะ
เนื่องจากตัวผู้กู้เองฮะ ได้นำโฉนดที่ดินและ บัตรประจำตัวประชาชน ที่ได้ทำปลอมขึ้น
ค่ะ
เพื่อให้เข้าใจว่า ตัวเองนั้นเป็นเจ้าของที่ดินมาแสดงกับผู้ฟ้องคดีทั้ง 3 ผู้ฟ้องคดีทั้ง3ซึ่งเป็นผู้ให้กู้เนี่ย
อื ม
จึงหลงเชื่อฮะ
ค่ะ
ตกลงทำสัญญาจำนองที่ดิน เพื่อเป็นประกันการกู้ยืมเงิน
ค่ะ
โดยตกลงกันว่า จะขอตรวจสอบความถูกต้องของโฉนดที่ดิน
ค่ะ
ที่สำนักงานที่ดินกันก่อนฮะ จากนั้นต่อมา ผู้ฟ้องคดีทั้ง
ค่ะ
3แล้วก็ผู้กู้เนี่ย
ค่ะ
ได้นำโฉนดที่ดินและเอกสารที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ไปยื่นคำขอจดทะเบียนจำนองที่ดินที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนะฮะ
ค่ะ
โดยก็มีเจ้างานที่ดิน
อืม
เป็นผู้จดทะเบียนจำนองให้
ค่ะ
ซึ่งผู้ฟ้องคดีทั้ง3ก็ได้มีการจ่ายเช็คเป็นจำนวนเงินบางส่วนนะฮะ
ค่ะ
ให้กับผู้กู้ที่เป็นผู้จำนองตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกันไว้นะฮะ
ค่ะ
แต่ หลังจากนั้นนะหลังจากนั้นต่อมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ผ่านไปประมาณแค่สัปดาห์เดียวฮะ ปรากฏว่า แม่ของเจ้าของที่ดิน ได้ไปขอตรวจสอบโฉนดที่ดินกับ เจ้าพนักงานที่ดินฮะ
ค่ะ
โดยแม่ของเจ้าของที่ดินเนี่ยได้ให้ถ้อยคำว่า เมื่อประมาณ2 เดือนก่อนนะ มีกลุ่มบุคคล ไปติดต่อขอซื้อที่ดิน และได้มีการขอโฉนดที่ดินไปถ่ายเอกสารด้วยฮะ
ค่ะ
โดยนำไปประมาณ1 ชั่วโมง จึงนำมาคืนแม่ของเจ้าของที่ดิน
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่า จะมารับโอนซื้อที่ดิน ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งต่อมาบุคคลดังกล่าวเนี่ย ก็ยังได้ไปหาแม่ของเจ้าของที่ดิน โดยได้ไปขอหนังสือมอบอำนาจ ที่บุตรสาวได้ลงลายมือชื่อ ไว้นะฮะ
ค่ะ
โดยยังไม่มีการกรอกข้อความ
อืม
แล้วก็ยังได้ขอสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ของเจ้าของที่ดินฮะพร้อมทั้งสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าของที่ดินนะฮะไป โดยอ้างว่าจะนำไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนนะฮะ
อืม
แม่ของเจ้าของที่ดินก็เลยมอบให้ไปฮะโดยคิดว่าก็คงไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
นะเพราะโฉนดที่ดินฉบับเจ้าของที่ดินเนี่ย ก็ยังอยู่กับตนเองนะฮะ ครับแต่เมื่อเห็นว่า กลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ย ไม่ได้ติดต่อไปอีกเลยนะฮะ
ค่ะ
แม่ของเจ้าของที่ดินจึงมาขอตรวจสอบโฉนด
อืม
กับสำนักงานที่ดินนะฮะ
ค่ะ
และเมื่อมาตรวจสอบเนี่ยก็พบว่า มีการจดทะเบียนจำนองที่ดินให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง3เนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
โดยที่เจ้าของที่ดินที่แท้จริงตัวจริงยังทำงานอยู่ในต่างประเทศ
ค่ะ
ไม่ได้มาเป็นผู้ยื่นคำขอ จดทะเบียนจำนองที่ดินเลยครับ
ค่ะอืมค่ะแล้วทีนี้ค่ะเมื่อเจ้าพนักงานที่ดินค่ะได้ทราบเรื่องจากมารดาของเจ้าของที่ดินแล้วนะคะได้มีการดำเนินการต่อไปยังไงคะ
ครับ เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงดังนั้นนะฮะ เจ้าพนักงานที่ดิน ก็ได้มีการไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ซึ่งต่อมาเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการจับกุมผู้กู้
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่แอบอ้างตนเองเป็นเจ้าของที่ดินนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการดำเนินคดี จนศาลพิพากษาว่ามีความผิดฐานปลอมเอกสารราชการ
ค่ะ
และใช้ เอกสารปลอม
ค่ะ
โดย มีการให้จำคุก6 ปี 9 เดือน
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะฮะเจ้าของที่ดินเอง ก็ได้ยื่นฟ้องผู้กู้ และฟ้องผู้ฟ้องคดีทั้ง3เป็นคดีแพ่งต่อศาลจังหวัดอีกนะฮะ
อืม
โดยฟ้องในข้อหาละเมิด เพิกถอนนิติกรรม และเรียกเอกสารสิทธิ์คืนนะฮะ
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยเจ้าของที่ดินก็ได้มีการถอนฟ้องผู้กู้
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความกับผู้ฟ้องคดีทั้ง3ฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นผู้ฟ้องคดีทั้ง3ก็จึงได้ส่งมอบโฉนดที่ดินฮะ ให้เจ้าพนักงานที่ดิน ดำเนินการเพิกถอนรายการ จดทะเบียนจำนอง ที่ได้ทำไว้กับผู้กู้นะฮะ
ค่ะ
และเจ้าของที่ดินเองก็ได้ขายที่ดิน นั้นนะฮะได้
ค่ะ
ในราคา23ล้านบาท
อืม
โดยเจ้าของที่ดินเองก็ได้มีการจ่ายจำนวนเงินจำนวนหนึ่งเป็นจำนวน
ค่ะ
4,200,000 บาท
ค่ะ
ให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง3 ทั้งนี้เป็นไปตาม
ค่ะ
สัญญาประนีประนอมยอมความที่ได้ทำกันไว้ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ในเรื่องของคดีแพ่งแล้วก็ในส่วนของอาญาเนี่ยก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วแล้วในส่วนของคดีปกครองค่ะไม่ทราบว่าเรื่องราวเป็นยังไงคะ
ครับ แม้ว่าในส่วนของคดีแพ่งและคดีอาญาจะได้เสร็จสิ้นไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ ผู้ฟ้องคดีทั้ง3เนี่ย ก็ยังเห็นว่า เจ้าหน้าที่ของกรมที่ดิน มีหน้าที่ตรวจสอบว่า ผู้ที่ นำที่ดินมาจำนองเนี่ย
ค่ะ
เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ที่ดินหรือไม่ฮะ
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการรับจดทะเบียนจำนอง
ค่ะ
แต่ ตามข้อเท็จจริงเนี่ย ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยกลับดำเนินการจดทะเบียนจำนองให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง3เนี่ย
ค่ะ
อันเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมาย
ค่ะ
และทำให้ผู้ฟ้องคดีทั้ง3เนี่ยได้รับความเสียหายฮะ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีทั้ง3จึงได้ยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลปกครอง ขอให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองเนี่ยฮะ ร่วมกันชำระค่าสินไหมทดแทน เป็นจำนวนเงิน 11,500,000 บาทฮะ
ค่ะ
พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ15ต่อปี
ค่ะ
ของเงินที่รับจดจำนองฮะจำนวน10ล้านบาท
ค่ะ
นับตั้งแต่วันที่4มีนาคม2553จนกว่าจะชำระเสร็จสิ้นฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังได้ขอให้ ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสอง ร่วมกันชำระค่าฤชาธรรมเนียม และค่าดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับการดำเนินคดีแทนผู้ฟ้องคดีทั้ง3ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากที่ศาลปกครองสูงสุดนะคะได้รับฟังคู่กรณีทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะมีความเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับคดีนี้ศาลปกครองสูงสุด พิเคราะห์แล้วเห็นว่า
ค่ะ
ในคดีแพ่งนั้นนะฮะ ข้อเท็จจริงในคำพิพากษา ระบุว่า ผู้กู้ ได้ขอยืมสำเนาบัตรประชาชนและ
ค่ะ
สำเนาทะเบียนบ้าน
อือฮึ
ของเจ้าของที่ดิน ไปจากแม่ของเจ้าของที่ดินฮะ และในคดีอาญานั้น ข้อเท็จจริงในคำพิพากษาระบุว่า ผู้กู้ ได้ปลอมบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของที่ดิน โดยได้นำรูปถ่ายใบหน้าของผู้กู้เองนะฮะ มาติดทับแทนรูปถ่ายใบหน้าของเจ้าของที่ดินที่แท้จริงฮะ
ค่ะ
ในบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของที่ดิน แล้วไปถ่ายเอกสารฮะ จากนั้นผู้กู้ ก็ได้นำสำเนา บัตรประจำตัวประชาชนที่ถ่ายเอกสารเนี่ย
ค่ะ
ไปประกอบกับเอกสารอื่นๆเพื่อขอจดทะเบียนจำนองที่ดินฮะ
ค่ะ
โดยการจดทะเบียนจำนองที่ดินเนี่ยก็ได้มีการ จดไว้กับผู้ฟ้องคดีทั้ง3ที่สำนักงานที่ดินนั่นแหละครับ พนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการจดทะเบียน
ค่ะ
จะต้องทำการสอบสวนผู้จำนอง
ค่ะ
ให้ได้ความชัดเจน และเป็นที่เชื่อได้ว่าผู้นั้นเป็นเจ้าของที่ดินที่ขอจดทะเบียนจำนองที่แท้จริงฮะ
ค่ะ
ตามที่กำหนดไว้ในข้อ
อืม
7 ของระเบียบกรมที่ดิน ว่าด้วยการจดทะเบียนสิทธิ์ และนิติกรรม
ค่ะ
เกี่ยวกับการจำนองที่ดินและ อสังหาริมทรัพย์อย่างอื่น
ค่ะ
พ.ศ. 2550 ซึ่งในการสอบสวนผู้จำนองให้ได้ความชัดเจนฮะและเป็นที่เชื่อได้ว่าผู้นั้นน่ะ เป็นเจ้าของที่ดินที่ขอจดทะเบียนจำนองจริง
ค่ะ
อย่างน้อย พนักงานเจ้าหน้าที่ จะต้องตรวจสอบ บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงฮะ
ค่ะ
ของผู้จำนองคือผู้กู้
ค่ะ
หรือเจ้าของที่ดินว่าเป็นบุคคลคนเดียวกับบุคคลที่มีชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ตามโฉนดที่ดินหรือไม่
ค่ะ
นะฮะ สำหรับการจด ทะเบียนนิติกรรมจำนองที่ดินนั้นน่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินเป็นผู้สอบสวนคู่กรณี และเป็นผู้ที่จดทะเบียนนิติกรรมจำนองให้นะฮะ
ค่ะ
ในคดีนี้ ผู้กู้ ได้ใช้สำเนาบัตร ประจำตัวประชาชนที่ทำปลอมขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ไปแสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ศาลก็เห็นว่าหากพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการจดทะเบียนจำนองนั้น
ค่ะ
ได้สอบสวนผู้กู้
อืม
โดยตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง
ค่ะ
ก็จะรู้ได้ความชัดเจนว่าผู้กู้เนี่ย ไม่ใช่เจ้าของที่ดินฮะ
ค่ะอืม
โดยศาลให้เหตุผลไว้ว่าเพราะ แม้ว่าผู้กู้ จะทำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนปลอมขึ้น
ค่ะ
โดยนำรูปใบหน้าของตนเองนะฮะ ไปปิดทับ รูปใบหน้าของเจ้าของที่ดิน
ค่ะ
ในบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของที่ดิน แล้วนำไปถ่ายเอกสาร แล้วรับรองสำเนาเอกสารดังกล่าวยื่นแสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เพื่อทำการขอจดทะเบียนนิติกรรมจำนองนะฮะ
ค่ะ
อันจะทำให้รูปถ่าย ในสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ที่มีชื่อของเจ้าของที่ดิน เป็นรูปถ่ายของผู้กู้ก็ตามนะ
ค่ะ
แต่ในรายละเอียดอื่นๆเช่น เลขประจำตัวประชาชน วันเดือนปีที่เกิด ที่อยู่ รวมทั้งวันออกบัตร วันบัตรหมดอายุ ระหว่างบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงของผู้กู้นะกับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนที่ผู้กู้
ค่ะ
ทำปลอมขึ้นดังกล่าว
ค่ะ
ย่อมแตกต่างกันนะฮะ
ค่ะ
รวมทั้งอายุของเจ้าของที่ดิน ตามบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยขณะเกิดเหตุปีพ.ศ. 2552นะฮะ
ค่ะ
จะมีอายุ55ปีฮะ ในขณะที่อายุของผู้กู้
อืม
มีอายุเพียง44ปีนะฮะ
ค่ะ
ก็อายุจึงห่างกันถึงประมาณ11ปีนะฮะ
ค่ะ
ศาลยังเห็นไปว่าหากพนักงานเจ้าหน้าที่ใช้ความสังเกตเพียงเล็กน้อย ก็สามารถรู้ได้ว่า ผู้กู้ ไม่ใช่บุคคลตามสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนปลอมฮะ
ค่ะ
ที่มีอายุมากถึง55ปี
ค่ะ
การที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแต่เพียงสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนที่ผู้กู้ทำปลอมขึ้น
ค่ะ
โดยไม่ได้ตรวจดูบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงของทั้งสองคนนะฮะ
ค่ะ
รวมทั้งไม่ได้เปรียบเทียบใบหน้าที่แท้จริงของผู้กู้เนี่ย
ค่ะ
ว่าสอดคล้องกับอายุตามสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนปลอมหรือไม่นะ
ค่ะ
ก่อนที่จะดำเนินการจดทะเบียนนิติกรรมจำนอง จึงเป็นการไม่สอบสวนผู้จำนองให้ได้ความชัดเจนฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นที่เชื่อได้ว่าผู้นั้นเป็นเจ้าของที่ดิน ที่ขอจดทะเบียนจำนองที่แท้จริงฮะ
ค่ะ
ก็เป็นการไม่ชอบด้วยกฎหมายตามข้อ7ของระเบียบ กรมที่ดิน
ค่ะ
ดังกล่าวนะฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของการจดทะเบียนนิติกรรมจำนองในกรณีนี้นะคะจึงเป็นการกระทำที่ละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง
ค่ะ
3เพราะ ไม่อาจบังคับจำนองเอากับที่ดินที่จดทะเบียนจำนองดังกล่าวได้
ค่ะ
เนื่องจากผู้จำนอง นั้นมิใช่เจ้าของที่ดินที่แท้จริง
ค่ะ
และการจดทะเบียนจำนองถูกเพิกถอน
ค่ะ
มันจึงเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีทั้ง3ฮะ
ค่ะ
การที่กรมที่ดินซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของพนักงานเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ผู้ที่ดำเนินการจดทะเบียน นิติกรรมจำนองดังกล่าว
ค่ะ
กรมที่ดินจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง3ครับ
ค่ะ
โดยคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดก็ยัง มีความเห็นว่าการอนุญาต ให้ผู้ขอรายใด ตรวจสอบสารบบที่ดินนั้นฮะ
ค่ะ
กรมที่ดินควรมีมาตรการ ในการป้องกันการทุจริต
ค่ะ
โดยการให้ผู้ขอตรวจดู เฉพาะเท่าที่จำเป็น และภายในระยะเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
และควรอยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาที่ขอตรวจสอบฮะ
ค่ะ
และไม่ควรปล่อยให้เอกสารสารบบที่ดินอยู่ในมือของผู้ขอโดยลำพัง
ค่ะ
ซึ่งถือเป็นกรณีที่เปิดช่องให้ผู้ขอที่มีเจตนาทุจริตฮะ
ค่ะ
อันนำมาซึ่งความเสียหายแก่เจ้าของที่ดินหรือผู้มีส่วนได้เสียฮะ
ค่ะ
การที่กรมที่ดินมีหน้าที่ในการควบคุม ดูแลเอกสารในสารบบที่ดิน
ค่ะ
ให้มีความปลอดภัย จึงไม่อาจ อ้างเหตุสุดวิสัย เพื่อให้พ้นความรับผิดในกรณีนี้ได้ครับ
ค่ะ
และไม่อาจอ้างว่าความเสียหายไม่ได้เป็นผลโดยตรงจากการดำเนินการ
ค่ะ
แต่เกิดจากการกระทำของผู้กู้เองแต่เพียงฝ่ายเดียวได้
ค่ะ
ครับตรงนี้กรมที่ดิน ไม่อาจอ้างได้
ค่ะ
ครับส่วนที่กรมที่ดินอ้างว่า ผู้ฟ้องคดีทั้ง3สามารถ ฟ้องเรียกให้ผู้กู้ ชดใช้เงินได้อีกทางหนึ่งนั้นนะฮะ
ค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่า แม้ผู้กู้จะเป็นผู้กู้ยืมเงิน
ค่ะ
แต่การที่ผู้กู้เนี่ย นำที่ดินซึ่งไม่ใช่ของตนมาจดทะเบียนจำนองเนี่ย
ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินเป็นผู้จดทะเบียนให้ เมื่อปรากฏว่ามีการจดทะเบียนไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
และเป็นเหตุให้มีการเพิกถอนการจดทะเบียนจำนอง ทำให้ผู้ฟ้องคดีทั้ง3ไม่อาจบังคับจำนองเอาเงินมาชำระหนี้เงินกู้ได้
ค่ะ
ถือว่าเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดิน มีส่วนก่อให้เกิดความเสียหายด้วย กรมที่ดินจึงต้องรับผิดนะ
ค่ะ
ทั้งนี้โดยศาลปกครองชั้นต้นได้หักสัดส่วนความรับผิด ของผู้ฟ้องคดีทั้ง3ที่มีนะส่วนที่มีส่วนประมาทอยู่ด้วย
ค่ะ
ออกจากความเสียหายทั้งหมดแล้วคงเหลือความเสียหายที่กรมที่ดิน ต้องรับผิดเพียงจำนวน 525,000 บาท
ค่ะ
ซึ่งศาลปกครองสูงสุดเองก็เห็นว่า เป็นจำนวนที่เหมาะสมแล้วครับ
ค่ะ
ครับ คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษาให้ กรมที่ดิน ชำระ ค่าสินไหมทดแทนความเสียหาย ให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง3เป็นเงิน 525,000 บาท
ค่ะ
พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี
ค่ะ
ของต้นเงินจำนวนดังกล่าว
ค่ะ
นับตั้งแต่วันที่ 4 มีนา 2553 เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยให้ชำระให้แล้วเสร็จภายใน60วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุด
ค่ะ
แล้วก็คืนค่าธรรมเนียมศาลบางส่วนตามส่วนของการชนะคดี
ค่ะ
ให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 3คำขออื่นให้ยกครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วคดีที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นคดีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง 60/2564 ครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้คุณณัฐภาสค่ะมีอะไรอยากจะฝากเป็นข้อคิดอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ฟังไหมคะ
ครับ ท่านผู้ฟัง ที่ได้ไปติดต่อรับบริการจากหน่วยงาน ราชการนะฮะ
ค่ะ
บางทีท่านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ที่เขาต้องมีความเข้มงวดกวดขันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เองเนี่ยต้องถือปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจว่าการที่เจ้าหน้าที่เขาเคร่งครัดเช่นนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นเพราะถ้าหากเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย เจ้าหน้าที่อาจจะต้องมีความรับผิด
อืม
ดังเช่นคดีนี้ครับ
ค่ะ
จึงอยากจะให้ท่านผู้ฟังเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะคุณณัฐภาส สถิตปิยรัตน์นะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราในรายการด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณเบิร์ตขอบคุณครับคุณผู้ฟัง
ค่ะคุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้นะคะหากคุณผู้ฟังค่ะต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะก็สามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะทาง Facebook หรือว่าพอดแคสต์ค่ะชื่อสำนักงานศาลปกครองหรือทางเว็บไซต์นะคะของสมาคมสื่อช่อสะอาด www.chosaard.or.th ค่ะหรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะทางช่อง YouTube ค่ะและถ้าหากคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองค่ะสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่สายด่วนศาลปกครอง1355ค่ะและท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้นะคะพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่ทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.สำหรับวันนี้ค่ะดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์นะคะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
เรื่องเล่าดีๆ จากคดีปกครอง ตอน สุนัขจรจัด หน่วยงานของรัฐต้องดูแล คดีปกครองเรื่องนี้เกิดขึ้น เมื่อนายศักดิ์เจ้าของฟาร์มนกกระจอกเทศแห่งหนึ่ง ซึ่งเดิมมีนกกระจอกเทศจำนวนมาก โดยมีพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์หลายตัวออกไข่ทำให้มีรายได้ตามจำนวนที่นกกระจอกเทศออกไข่ได้ แต่ในช่วงระหว่างปี 2545 จนถึงปี 2553 มีสุนัขจรจัดที่อาศัยอยู่บริเวณบ่อขยะห่างจากฟาร์มประมาณ 600 เมตรไล่กัดทำให้แม่พันธุ์นกกระจอกเทศลดลงและออกไข่น้อยลงทำให้ขาดรายได้จากการขายไข่นกกระจอกเทศโดยนายศักดิ์ได้มีหนังสือขอให้องค์การบริหารส่วนตำบลดำเนินการกับสุนัขจรจัดดังกล่าวแต่ไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างใดจึงมาฟ้องต่อศาลปกครองว่าองค์การบริหารส่วนตำบลละเลยต่อหน้าที่ขอให้ควบคุมสุนัขจรจัดและให้ชดใช้ค่าเสียหายจากการขาดรายได้ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าสุนัขถือเป็นสัตว์ควบคุมตามพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้า พ.ศ. 2535 ซึ่งควรจะต้องมีเครื่องหมายประจำตัวสัตว์แต่เมื่อมีการพบเห็นสุนัขในบริเวณบ่อขยะโดยไม่ปรากฏเครื่องหมายประจำตัวสัตว์เจ้าพนักงานท้องถิ่นย่อมมีอำนาจจับสัตว์ควบคุมนั้นเพื่อกักขังถ้าไม่มีเจ้าของมารับคืนภายใน 5 วันให้พนักงานเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจทำลายสัตว์ควบคุมนั้นได้แต่องค์การบริหารส่วนตำบลมิได้ดำเนินการควบคุมสุนัขจรจัดเพื่อประโยชน์ในการรักษาสภาวะความเป็นอยู่ที่เหมาะสมกับการดำรงชีพของประชาชนในท้องถิ่นหรือเพื่อป้องกันอันตรายจากเชื้อโรคที่เกิดจากสัตว์หรือเพื่อป้องกันโรคและระงับโรคติดต่อหรือคุ้มครองดูแลและบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือเพื่อบำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎรในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลจึงเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติและเมื่อการละเลยต่อหน้าที่ทำให้สุนัขจรจัดมารบกวนไล่ต้อนรุมเห่าและรุมกัดจนส่งผลให้นกกระจอกเทศของนายศักดิ์เกิดอาการหวาดผวาเครียดตกใจกลัวและไม่ออกไข่ตามปกติทำให้นายศักดิ์มีรายได้จากการประกอบอาชีพลดลงเป็นการกระทำละเมิดต่อนายศักดิ์องค์การบริหารส่วนตำบลจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้แก่นายศักดิ์ศาลปกครองของประชาชน www.admincourt.go.th
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชนส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจ ทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตาม ทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง หาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ